ขอบคุณค่ะเดี๋ยวฟังเพลงเพราะๆจากพี่อาร์ตสักกะแทนต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราเพลงหนึ่งเพลงที่เราร้องกันนะครับเพลงนี้มีท่อนหนึ่งร้องว่า I love you แต่วันนี้วันดีของชลบุรีเราจะร้องว่า I love V เดี๋ยวช่วยกันร้องนะครับ เอ้า ใครปรบมือได้ปรบมือนะครับ
เหมือนกับยามฝนมาฤดู แห้งแล้งดังดอกไม้เริ่มบานที่ใจ เหมือนว่ามีแสงดาววับวาวสดใส ส่องลงมากลางฟ้ามืดมน แค่เพียงได้ยินแค่หนึ่งคำที่รอ อะไรอะไรก็ดูสวยงาม แค่เธอพูดคำว่ารักที่รอตั้งนานวันนี้ได้ยินเธอนั้นได้บอกว่ารัก
พร้อมกัน
ก็คุ้มจริงๆที่รอที่เฝ้าคอยมา ที่ได้อ่าน
แกกรีดอ่ะเขาเอามือลงกันเลยอ่ะแกกรีดเมื่อกี้เขาเอามือลงกันเลยอ่ะทั้งสองคนโบกมือกันอยู่อ่ะ
ได้ทำให้เธอ
สนุกอ่ะ ก็ใครจะติดกว่ากันอ่ะ
แค่เธอบอกฉันพูดว่ารักกันบอกเลยว่าฉันโชคดีกว่าใคร
น่ารักมาก
ฉันได้ยอมรับบ่อยครั้ง ไม่แน่ใจ หัวใจของเธอ ฉันก็เคยชอบเธอไว้ แต่วันนี้ใจฉันมันตื้นตันโอ้ แค่เพียงได้ยินแค่หนึ่งคำที่รอ
โอ้ย
แค่เธอพูดคำว่ารักที่รอตั้งนานวันนี้ได้ยินเธอนั้นได้บอกว่ารักก็คุ้มจริงๆที่รอที่เฝ้าคอยมา ที่ได้อ่าน ทุกเรื่องราวก็คุ้มจริงๆที่เหนื่อยที่ได้ทำเพื่อเธอ แค่เธอบอกฉันพูดว่ารักกันบอกเลยว่าฉันโชคดีกว่าใคร
เรามา I love you ด้วยกันนะครับ Oh
I love you, I love you, I love you, yeah, yeah.
เอาเสียงเสียงเสียง
รอที่เฝ้าคอยมา ที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวทุกเรื่องราวจะต่อด้วยนะขอบคุณจริงๆที่เหนื่อยที่ได้ทำเพื่อเธอ แค่เธอบอกฉันพูดว่ารักกันบอกเลยว่าฉันโชคดีแค่ไหน ขอบคุณจริงๆที่ รอที่เฝ้าคอยมา ที่ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวทุกเรื่องราวขอบคุณจริงๆที่เหนื่อยที่ได้ทำฉันพูดว่ารักกัน
โอเค
เสียงกรี๊ดแบบสนั่นลั่นห้างมากๆเลยอ่ะ
นั้นกรี๊ดพี่นัทศักดาทรแล้วก็ซานินะครับแต่ว่าตอนนี้เรามากรี๊ดให้กับรุ่นน้องเอ
เสียงกรี๊ดเกินห้างไปหมดแล้ว
โอ้โหเอาละฮะเอาละครับเอาเต็มที่ครับโอเคครับ พอก่อนครับพอก่อนครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลย
ครับโอ้โหเต๋าคชาครับผมวันนี้นะแฟนคลับฮะต้อนรับแบบนี้เสียงกรี๊ดแบบนี้ครับรู้สึกไงบ้างครับผมวันนี้ โอ้รักเลย
เนี่ย มีความทรงจำหรือว่ามี Good Old Days อะไรใน CHV Thailand บ้างคะ
ครับผม
ก็ติดตามมานะครับก็ดูละครได้เลยก็ว่าได้
ครับ
ไปไหนมาไหนก็เปิด Channel V ตลอด
ครับผมนะฮะคาชาเหรอครับ
ก็สำหรับประชานะครับอยู่บ้านว่างๆไม่รู้จะเปิดอะไร
ครับ ครับ
ก็เปิด Channel V
นั่นแหละครับ โอ้
ทุกคนตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แล้ว
ครับผมนะฮะต้องขอบอกว่าทั้งสองคนนี้นะครับเป็นนักเตะนะครับสองคนล่าสุดเลยจาก AF ทีมที่จะมาเตะฟุตบอลกับเรานะฮะวีสวีซิสทีมเตะแหลกแหกจอดำนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะงานครั้งยิ่งใหญ่ของเราก็มีการกุศลด้วยรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราเป็นสองกำลังเสริมนะครับถ้าเรายิงเข้าแฟนคลับมีอัดฉีดหรือเปล่า
เอ เพราะว่างานในวันนั้นนะครับเราร่วมทำบุญกันด้วยเราขายคูปอง199 บาทนะครับคูปองไม่ธรรมดาครับแฟนคลับครับ คูปองกอดอย่างนี้ คูปอง เอากระดาษไปซับเหงื่อแบบนี้
อ้าวคูปองไอศครีมนั่นเอง
ถ้าTaoKachaยิงเข้าลูกหนึ่งแฟนคลับลงขัน
1,000เลยครับ
10,000ดีกว่าไหม
10,000 แสน
หมื่นเลย อาชีพนิดนึงให้กำลังใจนักเตะด้วย
ครับผม
นะครับผมนะฮะ
วันนั้นต้องอ่อนคอให้พวกเราบ้างนะครับผม
นี่นักเตะ
ไม่ต้องอ่อนข้อครับมาโต้ครับวีทีมชนะแน่ๆ
อ้าวอย่างนี้
แกพูดอย่างนั้นได้ไงอะไร
เขาข่มแล้วยังไงก็ข่มกลับ
เป็นไงครับเป็นไง
ก็อยากจะฝากนะครับแฟนๆก็ถ้าใครมีอุปกรณ์การเรียนเนี่ยก็เอาไปบริจาคได้
ครับ ครับ ครับ
เพราะที่นั่นมีรับบริจาคด้วยในวันนั้นนะครับแล้วก็อยากให้ไปดูเยอะๆเพราะว่าผมสองคนเนี่ยฝึกมาเต็มที่เลย
ครับผม ครับ ครับผม
2 เดือนเนี่ย มีสิทธิ์สะดุดหญ้าล้มอยู่เลยเนี่ย
โอ้โห
วิ่งวิ่งวิ่งไปสะดุดหญ้าล้มเลย
สะดุดหน้าล้มคือเหนื่อยจากการซ้อมใช่ไหมครับ
ก็จะอ้อนแฟนคลับให้ไปดูกันเยอะๆ
โอ
แฟนค้ลับนะคะอย่าลืมแล้วกันนะคะอุปกรณ์การเรียนไปร่วมบริจาคกันด้วยนะคะ
26 สิงหาครับไปดูไหมครับ โอเค
ครับผม
นะครับนะฮะ
อย่าพลาดเด็ดขาดเนาะ
อย่าพลาดเด็ดขาดครับยังไงวันนี้เดี๋ยวยังไงให้TaoKachaนะครับอวยพรไปถึงกับแฟนไทยแลนด์หน่อยได้นะครับ
ครับผม Channel V Thailand นะครับครบ 16 ปีเป็นวันดีนะครับ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆทีมงานนั้นมีความสุขมากๆมากๆมากๆแล้วก็มากๆ
ครับผม ขอบคุณมาก
ขอให้รวยรวยด้วยครับผมนะ
โอ้โห สาธุ
เต๋ากับคชา
ขอบคุณ TaoKacha มากครับขอบคุณนะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเชิญสนุกต่อด้าน
ครับ ครับผม
นี้นะคะเมื่อกี้นี้เราได้ต้อนรับตัวแทนจากสหภาพดนตรีที่เขามามอบของมอบอุปกรณ์การเรียนกันไปแล้วนะคะและแน่นอนว่าวันนี้เขาก็มีโชว์มา
ครับผม ครับ
พวกเราด้วย
ใช่ครับ
ครับผมนะ
เคสนะ
ครับพี่เก่งอาทิตย์ครับแล้วก็พี่เต็นธีรพัฒน์ครับถือว่าโชว์นี้ครับแบบ non-stop เลยจากสหภาพดนตรี
เพื่อนๆชาว Channel V ทุกคนด้วยนะฮะก็ Happy Birthday นะฮะเดี๋ยวยังไงก็ มาฟังเพลงแรกกันก่อนนะครับที่เพิ่งปล่อยไปนะครับ สหภาพดนตรีครับเพลง เอาช่วยปรบมือด้วย one two three go จะ